สวัสดีค่ะ คำสอนวันนี้เป็นตอนที่หกละของเจ็ดสิ่งที่เราควรปฏิบัติเพื่อทำให้เราเข้าใกล้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น มาทวนห้าข้อแรกกันก่อน ก็คือ หนึ่ง การจัดเวลาอ่านพระคัมภีร์ให้เป็นเรื่องเป็นราว พระเยซูคือพระวาทะ หากเราไม่อ่านพระคัมภีร์เราจะไม่รู้จักพระองค์เลย สอง การหมั่นอธิษฐานทั้งแบบตลอดเวลาในขณะที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่และแบบที่เราจัดเวลาแยกตัวเป็นส่วนตัวและให้เวลากับพระเจ้าจริงๆ อันที่สามคือการให้พระเจ้าเป็นโฟกัสของชีวิต ลองมองไปในแต่ละวันว่าเราคิดอะไรกันซะส่วนใหญ่ โฟกัสกับอะไรกันส่วนใหญ่ ใช่พระเจ้าไหม อันที่สี่ก็คือการสร้างนิสัยให้มีสติตั้งมั่นอยู่กับองค์พระวิญญาณให้ได้ตลอดเวลา หรือบ่อยครั้งที่สุด และในแต่ละครั้งสนทนากับพระองค์ให้นานที่สุดเราได้ฝึกไหม เราได้มีสติอยู่กับพระองค์ไหม เราพูดคุยกับพระองค์กี่ครั้งต่อวัน ส่วนข้อที่ห้า เมื่อคลิปที่แล้วก็คือการเชื่อฟังปฏิบัติในทันที ไม่ผลัด เมื่อเราได้ยินเสียงพระวิญญาณแนะนำ ซึ่งข้อนี้ก็จะเป็นการฝึกฟังพระวิญญาณ เพราะเราจะเริ่มมีประสบการณ์กับการปฏิบัติ และจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ ว่าที่เราทำไปนั้นน่ะ เราคิดไปเองตามความต้องการของเราหรือเป็นเสียงของพระวิญญาณทรงนำจริงๆหรือในบางครั้งเราปฏิเสธว่าเป็นเสียงของพระองค์ก็เพราะว่าเราไม่อยากทำ หรือเรามัวแต่สน- สงสัยพิจารณาจนทำ จนไม่ได้ทำเลย สิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความเติบโตในประสบการณ์ที่เมื่อเราทำผิดและทำถูก จนเกิดความรู้แยกแยะได้จากประสบการณ์เหล่านี้ และประสบการณ์เหล่านี้ต้องเกิดขึ้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นเราต้องลดความคาดหวังว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์ perfect และไม่พลาดเป็นไปไม่ได้ ส่วนวันนี้เราจะมาดูข้อที่หกกัน ก็คือการอนุญาตให้พระเจ้าใช้เราเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น อย่างที่เรารู้กันว่าพระเจ้าสามารถใช้เราได้ในทุกๆสถานการณ์เลยไม่ว่าไม่ว่าเราจะสมบูรณ์ perfect เพียบพร้อมหรือไม่เพียบพร้อมก็ตาม นอกเหนือไปกว่านั้นแล้วพระเจ้าก็ได้ประทานของขวัญให้แก่เราทุกคนแต่ละคนเลยซึ่งเราเรียกว่าของประทาน และพระองค์ก็สามารถใช้เราผ่านของขวัญของประทานที่พระองค์ทรงเลือกไว้ให้เราด้วย ดังนั้นในคลิปนี้เราจะมาเริ่มพูดถึงเรื่องการทำงาน อาจารย์พูดอยู่เสมอก่อนหน้านี้ว่าการเติบโตนั้นน่ะมาจากการสนิทสนมสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้า ซึ่งสำคัญที่สุด สำคัญมากกว่าการทำงานซะอีก หากเราไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้ว ความเติบโตก็เกิดขึ้นไม่ได้นั่นก็หมายถึงงานที่เราทำนั้นน่ะก็เป็นแรงงานของเราเองโดยไม่มีการทรงนำ หลายคนก็อาจจะประสบความรู้สึกนี้มาแล้ว หรือกำลังรู้สึกอยู่ก็ได้ก็คือเหนื่อยล้าท้อแท้ ก็เพราะว่าเราไม่มีน้ำมัน เครื่องยนต์ของเราไม่มีเชื้อเพลิงจากพระวิญญาณเลย นั่นก็เพราะพระองค์ไม่ได้ใช้ แต่เราอยากทำด้วยความรู้สึกของเราเอง การทำงานเหล่านั้นก็อาจจะเรียกได้ว่าเหนื่อยเปล่า การทำงานนั้นดี แต่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดและก็ไม่ใช่สิ่งแรก ดังนั้นเมื่อเราทำความเข้าใจและปฏิบัติข้อปฏิบัติ ห้า ข้อแรกนั้นที่อาจารย์พูดไปแล้วอย่างจริงจังเนี่ย ด้วยความตั้งใจที่หนักแน่นมั่นคงและมีวินัย เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง เราจะสัมผัสกับพระองค์ได้ และรู้ว่าพระองค์ไม่เคยห่างไกลเลย และเราก็จะมีนิสัยพึ่งพาพระองค์อยู่ตลอดเวลา พระวิญญาณจะให้ความคิดสร้างสรรค์หรือความคิดอะไรบางอย่างที่จะทำให้เราอยากทำอะไรบางอย่าง และเราก็เริ่มทำโดยไม่ได้คาดหวังอะไร เราจะเห็นผลของความราบรื่น เมื่อเราทำไปเรื่อยๆ เราจะเรียนรู้การสื่อสารของพระองค์ไปเรื่อยๆ ในขณะที่เราทำงาน การทำงานของเราควรจะเริ่มจากจุดนี้กัน มาทำความเข้าใจกับสองคำนี้ก่อน ก็คือคำว่าพระวิญญาณสถิตอยู่ในเรา กับคำว่าพระวิญญาณสถิตอยู่บนเราหรือเหนือเรา สองลักษณะนี้จะต่างกัน ในฐานะคริสเตียนผู้ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในเราทุกคน ตั้งแต่วันนั้นเลยที่เรารับเชื่อ ในวันที่เราถูกช่วยให้รอด พระวิญญาณมาสถิตกับเราละ และพระองค์ก็มีหน้าที่ขัดเกลาปรับเปลี่ยนเราให้เป็นคนใหม่ งานนี้เป็นงานส่วนตัวระหว่างพระเจ้าพระวิญญาณกับเราเพื่อเรา ส่วนคำว่าพระวิญญาณสถิตอยู่บนเราเหนือเรานั้นจะเป็นในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของพันธกิจที่พระองค์จะมาประทับอยู่เหนือเรา ในขณะที่พระองค์ต้องการใช้เราทำงานเพื่อคนอื่น อันนี้คือเพื่อคนอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นสองคำนี้คือพระวิญญาณอยู่ในเราเพื่อเราส่วนตัว และพระองค์อยู่ในเราตลอดเวลา กับอีกคำหนึ่งพระวิญญาณอยู่บนเราเหนือเราก็เพื่อการทำงานเพื่อผู้อื่น และจะเป็นเหตุการณ์แต่ละครั้งแต่ละเหตุการณ์ไป เป็นเป็นเฉพาะครั้งเฉพาะเวลาไป ก็คือพระองค์ไม่ได้ประทับอยู่บนเราตลอดเวลา อาจารย์จะอ่านข้อพระธรรมในหนังสือ หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่ยี่สิบเจ็ดให้เราฟัง ซึ่งเป็นข้อพระธรรมที่บอกเราว่าพระวิญญาณสถิตอยู่ในเรา แต่การเจิมซึ่งท่านทั้งหลายได้รับจากพระองค์นั้นดำรงอยู่กับท่าน และท่านไม่จำเป็นต้องให้ใครมาสอนท่านทั้งหลาย เพราะว่าการเจิมนั้นสอนท่านให้รู้ทุกสิ่งและเป็นความจริงไม่ใช่ความเท็จ การเจิมนั้นได้สอนท่านทั้งหลายมาแล้วอย่างไรท่านก็จงตั้งมั่นคงอยู่ในพระองค์อย่างนั้น ส่วนอีกหนังสือหนึ่งคือหนังสือกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปด จะบอกว่าพระวิญญาณสถิตอยู่เหนือเราเพื่อการทำงาน แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเรา ทั้งในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย แคว้นสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก นั่นคือส่วนของการทำงาน ก็เพื่อนำคนเข้าสู่ความเชื่อ นำเข้าสู่การกลับใจ อาจารย์ขอให้เราไปอ่านทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันเนาะ อธิษฐานแล้วก็ขอความเข้าใจเพิ่มเติม ถัดมาเราก็ต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของของประทานกัน เพราะว่าของประทานนั้นเป็นของขวัญที่พระเจ้าประทานให้แก่เรา ก็เพื่อเพื่อพระองค์จะได้ใช้งานผ่านของขวัญนนั้นผ่านเรา มาดูกันว่าของประทานของพระเจ้ามีอะไรบ้าง และคีย์สำคัญในการใช้ของประทานได้คือเราต้องเชื่อ ไม่เช่นนั้นเราไม่สามารถใช้หรือวางใจในของขวัญที่พระองค์ให้ได้เลย อาจารย์จะอ่านข้อพระธรรมในหนังสือหนึ่งเปโตรให้ฟัง หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่สิบถึงสิบเอ็ด ตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานแล้ว ก็ให้เจือจานของประทานนั้นแก่กันและกัน เหมือนอย่างเจ้าหน้าที่อันดีสำหรับพระคุณต่างๆของพระเจ้า ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดจะกล่าวสั่งสอนก็ให้กล่าวตามพระโอวาทของพระเจ้า ถ้าคนใดรับการปรนนิบัติก็ให้ปรนนิบัติตามกำลัง ซึ่งพระเจ้าทรงโปรดประทานนั้น เพื่อว่าพระเจ้าจะทรงได้รับเกียรติในการทั้งปวงโดยพระเยซูคริสต์ การสรรเสริญและไอสวรรยานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจ เอเมน ในคำว่าของประทานนี้ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า gift spiritual gift ก็คือของขวัญฝ่ายจิตวิญญาณที่พระเจ้าให้เรา พระเจ้าให้ของขวัญกับเราแต่ละคน และของขวัญนั้นก็มีหลายประเภทหลายแบบอย่าง พระองค์ต้องการใช้เราโดยผ่านของขวัญนี้ล่ะ ให้เป็นประโยชน์โดยการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หากเราได้รับพระพรในการพูด ก็ขอให้เราพูดด้วยแสงสว่างของพระเจ้า เชื่อว่าคำพูดของเรานั้นเป็นคำพูดที่พระเจ้าส่งผ่านมาให้ออกจากปากเรา หากเรามีพระพรในเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือผู้คน เราก็ทำตามกำลังตามความเข้มแข็งที่พระเจ้าให้เรา ซึ่งบางคนก็มีกำลังที่จะถวาย ซึ่งจะสนับสนุนพันธกิจ เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย ก็เพราะพระเจ้าประทานกำลังและประทานของประทานนี้ก็คือการให้ สรุปแล้วก็คือไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าเราได้รับพระพรในเรื่องอะไร เรานำมาใช้ให้ดีที่สุด โดยเชื่อว่าเป็นพระพรของพระเจ้า เป็นของประทานที่พระองค์ทรงให้เป็นของขวัญ แล้วเราใช้ของประทานนั้นก็เพื่อเป็นสง่าราศีและเสริมพระเกียรติแก่พระองค์ ซึ่งสิ่งที่อาจารย์อธิบายข้างต้นนั้นเราจะเรียกกันว่าของประทานในการบริการ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า service gift คือเป็น spiritual gift เหมือนกัน แต่เป็นแขนงแยกออกมาจากจากในฝ่ายของการบริการ เช่น พระพรการหนุนใจให้กำลังใจ พระพรในการเป็นผู้ให้ ซึ่งผู้นั้นอาจจะเป็นผู้ที่สามารถถวายและมีกำลังถวาย ก็เลยจะเป็นเหมือนเหมือนเสาหลักในโบสถ์หรือเป็นเป็นพลังหนุนการช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา พระพรในการเป็นผู้นำ พระพรในการให้บริการต่างๆ อย่างเช่น แค่เก็บกวาดจัดเก้าอี้จัดโต๊ะทำกับข้าวเปิดประตูต้อนรับคนในโบสถ์หรืออะไรทำนองนั้นน่ะ ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นของขวัญนะ บางคนก็ได้รับพระพรในเรื่องของการจัดการอย่างในเรื่องของแอดมิน และบางคนก็มีพระพรในการวางแผนวางแผนการ ซึ่งพระพรหรือของประทานนี้จะเป็นแขนงแยกออกมาจากของประทานหลัก ซึ่งมีอยู่เก้าอย่าง อาจารย์จะกล่าวให้เราฟังแต่จะไม่เจาะลึกในวันนี้ เอาไว้หลังจากจบเรื่องเจ็ดสิ่งนี้ก่อน แล้วเราจะนำเรื่องของประทานมานำเสนอในคลิปถัดไปอีกทีหนึ่ง อาจารย์จะอ่านข้อความพระธรรมบทพระธรรมในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สี่ถึงสิบเอ็ดให้ฟังก่อน แล้วของประทานนั้นมีต่างๆกัน แต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกัน งานรับใช้มีต่างๆกัน แต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกัน กิจกรรมมีต่างๆกัน แต่มีพระเจ้าองค์เดียวกัน ที่ทรงกระทำสารพัดในทุกคน การสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกัน ด้วยพระวิญญาณทรงโปรดประทานให้คนหนึ่ง มีถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญา และให้อีกคนหนึ่งมีถ้อยคำอันประกอบด้วยความรู้ แต่เป็นโดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน และให้อีกคนหนึ่งมีความเชื่อ แต่เป็นโดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน และให้อีกคนหนึ่งมีความสามารถรักษาคนป่วยได้ แต่เป็นโดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน และให้อีกคนหนึ่งทำการอัศจรรย์ต่างๆ และให้อีกคนหนึ่งพยากรณ์ได้ และให้อีกคนหนึ่งรู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆ และให้อีกคนหนึ่งพูดภาษาต่างๆ และให้อีกคนหนึ่งแปลภาษานั้นๆได้ สิ่งสารพัดเหล่านี้พระวิญญาณองค์เดียวกันทรงบันดาลและประทานแก่แต่ละคนตามชอบพระทัยของพระองค์ เราลองกลับไปอ่านซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ และทำความเข้าใจข้อพระธรรมนี้เพิ่มเติม ซึ่งก็ได้บอกยืนยันเราว่ามีของประทาน มีของขวัญของประทานที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เรา ซึ่งของประทานแม้ว่าจะแตกต่างกันก็ตาม แต่มาจากที่เดียวกันก็คือองค์พระวิญญาณ เป็นพระองค์เดียวกัน และการรับใช้โดยการอนุญาตให้พระเจ้าใช้เรา ผ่านของประทานนั้นที่พระเจ้าให้ไว้น่ะ ก็เพื่อพระเกียรติสิริของพระองค์ หากเราย้อนไปดูในข้อความที่เจ็ดของหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ซึ่งได้เน้นบอกเราว่าของขวัญของประทานนี้ได้ถูกให้ต่อเราแต่ละคน ก็เพื่อว่าพวกเราทั้งหลายจะสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในคำว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะไม่ได้ให้มาแบ่งแยกกันแล้วบอกว่าใครดีกว่ากัน ตรงนี้ที่เราจะต้องควรระวัง และหลังจากนั้นก็จะอธิบายต่อในในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่บทที่สองเนี่ยก็จะอธิบายต่อถึงของประทานเก้าอย่าง ซึ่งอาจารย์จะบอกว่าคืออะไรบ้างแต่จะยังไม่เจาะลึกอย่างที่บอกไว้ ข้อที่หนึ่งก็คือความสามารถในภูมิปัญญาของพระเจ้า สามารถให้คำปรึกษาแนะนำหรือบอกเหตุการณ์ต่อเราได้ ซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาของพระเจ้า ซึ่งจะแตกต่างจากสติปัญญาของเรา สองจะเป็นความรู้พิเศษ สามารถบอกเหตุการณ์ที่พระเจ้าดลใจให้พูดบอกแก่คนคนนั้น สามจะเป็นของประทานในเรื่องของความเชื่อ คือคือเราทุกคนเนี่ยต้อง ถูกเจิมพระพรนะ ถึงจะได้เชื่อพระองค์นะ ด้วยใจด้วยใจ ที่เขาเรียกว่าไม่หยิ่งทะนงจนเกินไป แล้วสามารถใช้ความเชื่อที่พระองค์ประทานให้เล็กน้อยนั้นเป็นเป็นทุน แต่ว่าจะมีความเชื่ออีกอย่างนึงที่พระองค์จะประทานให้ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเชื่อสนิทแน่นแฟ้นเลย และสาแล้วของประทานนี้จะสามารถหนุนใจหนุนกำลังความเชื่อให้ผู้อื่นได้ด้วย อันที่สี่ก็คือของประทานในเรื่องของการเยียวยารักษาการวางมือรักษา ข้อที่ห้าก็คือของประทานในการสำแดงการอัศจรรย์ ข้อที่หกเป็นของประทานในเรื่องของการทำนายรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า และข้อที่เจ็ดจะเป็นของประทานในเรื่องของการหยั่งรู้สามารถแยกแยะ รู้ได้ว่ามาจากพระเจ้าหรือว่ามาจากวิญญาณชั่ว คือเหมือนเหมือนกับสามารถอ่านออก อ่านคนออก อ่านเหตุการณ์ออก ข้อที่แปดคือของประทานในเรื่องของภาษาพระวิญญาณ ซึ่งตรงนี้จะแตกต่างจากภาษาพระวิญญาณที่เราใช้พูดส่วนตัว แต่ภาษาพระวิญญาณเนี่ยจะเป็นส่วนรวม ซึ่งซึ่งส่วนมากแล้ว ถ้าเราได้ของประทานเนี่ยเราจะลุกขึ้นมาพูดในโบสถ์ซึ่งถูกพระองค์ดลบันดาลใจ ก็เพราะพระองค์รู้ว่าของประทานอันที่เก้าคือสามารถแปลภาษาได้ ก็คือถ้าหากเราลุกขึ้นมาพูดเฉยๆแล้วไม่มีคนแปล นั่นคือเราพูดภาษาของเราเอง คือภาษาส่วนตัว แต่ถ้าเป็นของส่วนรวมคือของประทานในเรื่องภาษาพระวิญญาณเนี่ยเราจะถูกดลบันดาลใจให้พูดในโบสถ์ก็เพื่อที่จะประกาศ ข้อมูลหรือเปิดเผยข้อมูลให้คนที่โบสถ์สมาชิกที่โบสถ์รู้ และพระองค์ก็รู้ด้วยว่าหนึ่งในนั้นน่ะที่อยู่ในสถานการณ์นั้นก็มีผู้แปล ก็คือของขวัญของประทานที่เก้าคือสามารถแปลภาษาพระวิญญาณได้เพื่อเปิดเผยความหมายนั้นให้ทุกคนรับรู้ ตอนนี้เราก็เข้าใจในเรื่องของของขวัญของประทาน พระพรที่พระเจ้าประทานไว้ให้เราทุกคนละ ก็เพื่อพระองค์จะสามารถใช้เราได้โดยผ่านของประทานนั้นๆ ดังนั้นเราต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าของขวัญนั้นน่ะที่พระเจ้าให้เป็นของพระเจ้า ฤทธิเดชอำนาจในการนำเสนอและสำแดงของประทานนั้นเป็นของพระองค์ขององค์พระวิญญาณ เราไม่สามารถจะอวดอ้างอวดตัวเป็นว่าเป็นของเราได้เลยว่าเรามีความสามารถที่จะทำอย่างนี้ มันไม่ใช่ความสามารถของเราเลย อย่างเช่นเปาโลก็ได้กล่าวไว้ในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่สี่ถึงห้าว่า คำพูดและคำเทศนาของข้าพเจ้าไม่ใช่คำที่เกลี้ยกล่อมด้วยสติปัญญาของมนุษย์ แต่เป็นคำซึ่งได้แสดงพระวิญญาณและพระเดชานุภาพ เพื่อความเชื่อของท่านจะไม่ได้อาศัยสติปัญญาของมนุษย์ แต่อาศัยฤทธิเดชของพระเจ้า นะคะ ดังนั้นสรุปแล้วการที่เราอนุญาตให้พระวิญญาณใช้เราให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะผ่านการเป็นของเราหรือว่าผ่านของประทานหน้าที่ของเราก็คือเชื่อ เราทุกคนเชื่อว่าพระองค์สร้างเรามา แต่ละคนมีลักษณะเฉพาะตน และเราก็เชื่อว่าพระเจ้าได้วางแผนกับเราไว้เรียบร้อยแล้ว พระองค์สามารถใช้เราได้ หน้าที่ของเราคือสร้างความพร้อมด้วยความเชื่อและเชื่อฟัง เมื่อเราได้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติทั้งห้าข้อที่ผ่านมา เราได้สร้างความพร้อมเพื่อพระองค์ นั่นก็คือหลักฐานความพร้อม เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเลยสิ่งที่อาจารย์กล่าวมาทั้งห้าข้อก่อนหน้านี้น่ะ เรา เราไม่ได้เข้าถึงพระองค์จริงๆ มัน มันเป็นไปไม่ได้ที่ ที่ คือจะถ้าจะพูดคำว่าเป็นไปไม่ได้ มันก็ยังไม่ใช่ซะทีเดียว ก็คือว่าในขณะที่เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย พระเจ้าสามารถใช้เราได้ แต่ แต่นั่นคือเหตุการณ์ฉุกเฉิน ด้วย ด้วยความปรารถ ปรารถนาของพระองค์ในขณะฉุกเฉินนั้น แต่ถ้าเราต้อง อ่า แต่ถ้าเรา ทำตามระเบียบระบบจริงๆน่ะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามขั้น ขั้นตอนอย่างที่พระองค์วางไว้ให้เรา และเมื่อเราเข้าใจข้อที่หกในวันนี้ เราพร้อม เราอนุญาตให้พระองค์ใช้งานเรา เราก็จะมีโอกาสเห็นและได้รู้จักองค์พระวิญญาณอีกแง่มุมด้วย ก็คือในเรื่องของฤทธิเดช ฤทธานุภาพอำนาจของพระองค์ และนั่นก็จะยิ่งทำให้เรามีความมั่นใจเชื่อในพระองค์มากขึ้นด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ประสบการณ์เห็นมาเนี่ย ผู้คนจะหลงในฤทธิเดชอำนาจมากกว่าหลงรักพระองค์ และพยายามอธิษฐานขอฤทธิเดช อยากมีพลังอำนาจในการเยียวยารักษาผู้อื่น อยากมีฤทธิเดชอำนาจในการแสดงการอัศจรรย์ แต่ยังไม่รู้จักพระองค์เลย ยังไม่ได้รักพระองค์อย่างสุดหัวใจเลย แต่รักอำนาจของพระองค์ หากเรารักพระองค์จริงๆ เราจะทำทุกอย่างในห้าข้อที่กล่าวก่อนหน้านี้ เราจะมีความสนิทสนม มีความสัมพันธ์ พระเจ้าจะเลือกเราเอง เมื่อเราพร้อม และจะเลือกประทานฤทธิเดชลงมาที่เรา เพื่อการทำงานนั้นๆ ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้เราเอง เมื่อพระองค์เลือกเราน่ะ เราหนีไม่พ้นแน่นอน เพราะพระองค์เป็นพระเจ้า แทนที่เราจะไปเสียเวลาวิ่งไล่หาฤทธิเดชของพระองค์ หันกลับมาปฏิบัติ เจ็ด ข้อปฏิบัตินี้ ซึ่งจะจบในข้อที่เจ็ดในคลิปหน้า เราจะได้รับผลแน่นอน คราวนี้มาดูว่าแล้วความพร้อมที่เราจะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราพร้อมหรือเราเชื่อหน้าตาเป็นยังไง เราสามารถเริ่มสังเกตตัวเองว่าเรามีความสนใจในในของประทานไหน อันนี้พูดถึง หลังจากที่คือคือเราจะคิดถ้าเรายังไม่ได้ทำ หกข้อที่อาจารย์ผ่านมาเนี่ย เราก็คิดได้คือแต่ว่าเราจะต้องไตร่ตรองก่อนว่าเราอยากได้เพราะอะไร อย่างบางคนรู้สึกสนใจในของประทานของการทำการอัศจรรย์ เราต้องมาถามตัวเองว่าเราต้องการทำการอัศจรรย์เพื่ออะไร เราอาจจะบอกว่าเพื่อช่วยเหลือคนอื่น แต่จริงๆแล้วน่ะลึกเข้าไปในใจ การช่วยเหลือคนอื่นเป็นแค่รองลงมาเท่านั้นเอง แต่เราอยากมีหน้ามีตา เราอยากให้คนนับถือ เราอยากให้คนเชื่อ แล้วเราอยากเราอยากจะมีความรู้สึกนะว่าเราว่าเราเราเป็นผู้เยียวยารักษาทำนองนั้นนี่เราก็ต้องสังเกต แต่ถ้าเราผ่านการปฏิบัติทั้งหกข้อรวมของวันนี้ด้วยเนี่ย เราจะเริ่มมีสติมากขึ้น แล้วเราก็จะเริ่มได้ยินเสียงพระวิญญาณ เพราะฉะนั้นการไตร่ตรองนั้นน่ะจะชัดเจนและก็ง่ายขึ้น เพราะเราจะเห็นเลยว่าอ่ะอันนี้เป็นอีโก้ของเราเอง เป็นความอยากของเราเอง เพราะอะไร เพราะปมของเราที่เราอยากให้คนยอมรับเรา เพราะ การอยากมีชื่อเสียง เพราะเราเคยถูกดูดูหมิ่นดูแคลน คือมันจะมาจาก ปมของเราและความอยากของเราความปรารถนาของเรา นั่นนั่นจะเราจะต้องหัดลองพิจารณาดูนะคะ เพราะฉะนั้นการเริ่มสังเกตตัวเองในเรื่องของเราสนใจอะไร ของประทานที่อาจารย์กล่าวมาทั้งเก้าอย่างนั้น มีอะไรที่เรารู้สึกว่าอืมอันนี้อันนี้สนใจ แล้วเราก็ต้องมาดูอีกว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราผ่านตรงนี้แล้วเนาะก็คือว่าเราไม่ได้อยากทำด้วยด้วยหน้าตาของตัวเอง คือเราเราเริ่มโตแล้วนะเราเข้าใจตัวเองละ เราขอเราจะเราจะอธิษฐานขอพระเจ้าขอให้ขอให้พระ ขอให้พระเจ้าดึงเราเข้าใกล้ ขอให้เรารักพระองค์อย่างสุดหัวใจก่อน ก่อนที่จะขอของประทาน พอเราขอของประทานเนี่ยมันจะมาจากความรัก เพราะเราอยากทำงานให้พระองค์เพื่อความรัก เพื่อคนอื่นจะได้รับความรอดด้วย เพื่อเพราะว่าพระองค์รักทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เชื่อหรือยังหรือยังไม่เชื่อก็ตามนะคะ แล้วแล้วเราก็สามารถอาจจะสังเกตเราจะรู้ลักษณะพิเศษของตัวเองว่าเออดูเหมือนเราจะค่อนข้างจะใช้คำว่าเก่งก็จะจะพยายามระวังคำพูดว่าเดี๋ยวเราจะอวดตัว เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเรามีความสามารถตรงเนี้ยพิเศษกว่าความสามารถอื่นที่ตัวเองก็สามารถสังเกตได้ แล้วมีคนบางคนก็ทักทักมาเป็น confirmation หรือลักษณะนั้นเราก็อาจจะเห็นได้ มันอาจจะเป็นเป็นประกายเป็นการเริ่มต้นให้เราเริ่มใช้อะไรบางอย่างที่เราเชื่อว่าสิ่งนี้น่าจะใช่เพื่อเป็นการฝึกหัดก่อนนะคะ แต่ อ่า อย่างเช่นเอาของประทานในการอธิษฐานวางมือรักษาให้ผู้อื่นเนี่ย ของประทานเนี่ยเราคือทุกของประทานพระเจ้าต้องการให้เราฝึกหัดใช้ เพียงแต่ว่า ประสิทธิภาพจะเกิดก็ต่อเมื่อพระองค์มาสถิตอยู่บนเราเหนือเราในขณะนั้นๆ และ ของประทานนั้นเป็นของประทานที่พระองค์เลือกให้เราโดยเฉพาะ ซึ่ง ซึ่งตรงนั้นเราก็จะเห็นอำนาจและประสิทธิภาพ เอ่อ ของของประทานนั้น แต่ถามว่าเราฝึกของประทานโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นของเราที่พระองค์เลือกให้ได้ไหมได้ อย่างเช่น เอ่อ การอธิษฐานวางมือรักษาเนี่ย ถ้า ถ้ามาด้วยความจริงใจ เรา เรา เพราะว่ามันเป็นความเชื่อฟัง พระองค์บอกว่าเราสามารถอธิษฐานให้กันและกัน เราก็อธิษฐานให้กันและกัน แล้วเราก็เชื่อด้วยความเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า เราไม่ได้เป็นผู้รักษาเอง ถึงเราจะยังไม่เก่ง เราไม่ได้เป็นคริสเตียนมานาน เราไม่ได้อ่านพระคัมภีร์จนจบ จบ จนจบเล่ม แต่หัวใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ และเราก็รู้อย่างแน่แท้จริงในหัวใจเลยว่าเรารักพระเจ้า และพระเจ้าอยู่ในเรา เราก็วางมืออธิษฐานขอให้พระองค์ช่วยเขา ผ่าน ผ่าน เอ่อ ผ่านการอธิษฐานและการวางมือของเรา เพราะว่าเราก็อยากให้เขาหาย เราก็อยากให้เขาผ่าน เราเนี่ยตัวเล็กมากเลย เราไม่ได้มีอะไรเลย แต่พระองค์สามารถ สามารถใช้เราได้นะ เพราะเราจะอธิษฐานให้เขา เราจะวางมือให้เขา นี่คือการถ่อมตน นะคะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นการประกาศตนว่ามา มา มานี่จะวางมืออธิษฐานให้ นั่นเราก็จะต้องระวัง คือมันเป็นการระวังพฤติกรรมของตัวเองว่าขณะนั้นๆเลยเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ ใจใฝ่อะไร แท้จะแท้จริงในใจไหมตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถอธิษฐานให้กับทุกๆคนได้ เราวางมืออธิษฐานให้กับทุกๆคนได้ เราไม่คาดหวัง แต่เรามีความหวังและรู้ว่า พระเจ้าเป็นผู้วางแผนการรักษานั้นให้เขา เราอธิษฐานเพื่อสนับสนุนแรง เพราะเราทำหน้าที่และเราเชื่อฟัง แต่ผลลัพธ์นั้นเป็นของพระเจ้าระหว่างการทำงานของพระเจ้ากับคนนั้นนะคะ ชัดเนาะ ทีนี้สรุปแล้วเนี่ยการทำงานที่ง่ายที่สุดก็คือจากการเป็นของเรา อย่างลักษณะการพูดจาของเราเปลี่ยนไปไหมจากเมื่อก่อนนี้ พฤติกรรมอุปนิสัยของเราเปลี่ยนไปไหมจากจุดเล็กๆทั้งหลายเหล่านี้เป็นส่วนประกอบของจุดใหญ่ๆ และพระเจ้าพระวิญญาณก็จะสามารถทำงานผ่านจุดที่เปลี่ยนแปลงนั้นไปเรื่อยๆ และเราก็สามารถอธิษฐานขอให้พระองค์ใช้เราได้ ขอให้พระองค์ทรงเปิดเผยพระพรที่พระองค์ทรงประทานให้เรา ขอให้เรารู้ ขอให้เราเข้าใจ ขอให้เราชัดเจน แล้วก็เราอาจจะขออนุญาตฝึกของประทาน อันนี้ไม่แน่ใจพระองค์ให้เราไหม หรือของประทานอื่นด้วย พระองค์ไม่ได้ทำโทษเรา พระองค์ดีใจด้วยซ้ำที่เราจะฝึก แต่ เราจะต้องทำส่วนประกอบนั้นๆด้วยก็คือ ห้าหก ข้อที่อาจารย์พูดไปแล้ว แล้วประสบการณ์เหล่านี้เราจะรู้เองว่าอันเนี้ย ชัดเจน อันนี้ของแน่น่าพระองค์น่าจะให้เรา อันเนี้ยไม่ใช่ อันเนี้ยทำเพราะตัวเอง เพราะความรู้สึก และอันนี้อยากได้ก็เพราะความรู้สึกของตัวเอง เพราะนั้น วันนี้เราก็ได้รับข้อมูลของข้อที่หกไปแล้ว มาทบทวนเพื่อความทรงจำให้ขึ้นใจกัน คือเมื่อเราฟังแล้วเนี่ย แล้วเราไป อ่านซ้ำ แล้วเราไปทำตาม เราจะเกิดเกิดความแม่นยำขึ้น เหมือนท่องจำอะเนาะ แล้วเราก็ ฟังบ่อยๆ ซ้ำบ่อยๆ อย่างที่อาจารย์บอกไว้แล้วว่า คลิปของอาจารย์น่ะไม่ได้ทำมาให้ฟังครั้งเดียว ความลึกซึ้งนั้น เพราะพระคำทุกถ้อยคำพระเจ้าประทานให้อาจารย์ ผ่านคือพระองค์เป็นคนพูดกับเราโดยตรงผ่านอาจารย์ แล้วอาจารย์ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากเลยในพระพรนี้ที่ใช้อาจารย์เป็นเป็นเป็นสื่อเป็นเป็นผู้ ผู้เขาเรียกเหมือนเอาเป็นเขาเรียกว่าเป็นสายไฟที่กระจายไฟเป็นท่อน้ำที่ที่ที่ส่งน้ำให้ทำนองนั้น เพราะนั้นเราต้อง เข้าใจตรงนี้ด้วยว่าในในในความหมายของถ้อยคำต่างๆในความลึกซึ้งน่ะเราฟังแต่ละครั้ง เราจะได้แต่ละอย่างต่างกันไปแล้วจะได้ความลึกซึ้งต่างกันไปเอามาทบทวนกันก่อน ข้อที่หนึ่งก็คือเราได้จัดเวลาในการอ่านพระคัมภีร์หรือยัง ข้อที่สองเราได้จัดเวลาหมั่นอธิษฐานเป็นประจำหรือยัง ข้อที่สามเราได้ให้พระเจ้าเป็นโฟกัสของชีวิตหรือยังข้อที่สี่เราได้เริ่มฝึกสติให้อยู่ใกล้ชิดกับพระวิญญาณในทุกขณะให้บ่อยครั้งที่สุดและนานที่สุดได้หรือยัง ข้อที่ห้าเราฝึกฟังเสียงพระวิญญาณหรือเปล่าและปฏิบัติตามด้วยความเชื่อในทันทีไหมก็คือการเชื่อฟัง และวันนี้ข้อที่หกก็คือการอนุญาตให้พระวิญญาณทำงานผ่านเราโดยการมีสติเข้าใจในเรื่องของของประทานในเรื่องของการใช้งานของพระเจ้าแล้วก็เริ่มสังเกตความพิเศษความ จากการสนใจของเราและเมื่อเราได้ฝึกใช้เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง เอานะคะเราค่อยเจอกันคลิปหน้าในข้อถัดไปสุดท้ายที่เจ็ดในเจ็ดข้อปฏิบัติสำคัญที่ทำให้เราเข้าใกล้ชิดกับพระวิญญาณมากขึ้นสุดท้ายนี้ก็ขอความร่วมมือช่วยกันขยายอาณาจักรของพระเจ้าโดยการกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์แบ่งปันเพื่อให้วิดีโอได้ถูกเห็นมากขึ้นขอขอบคุณล่วงหน้านะคะทุกคนเลยแล้วเราจะค่อยเจอกันคลิปหน้าขอพระเจ้าอวยพรและทรงนำในทุกย่างก้าวเลยค่ะ